โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Roblox map หนีจากร้านอาหารเนื้อกันนั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นพวก map obby นะเพราะผมไม่ได้เล่น obby มานานมากๆเลยนะทุกคนผมก็อยากเล่น obby นะครับทุกคน ก็ อ๋อน่าจะตาฝาดนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมที่จะวันนี้เนาะพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย map นี้มันก็เก่าแล้วแหละทุกคนดูดิ obby obby ไหนไหนดูสิถึงมันจะเก่าแต่ผมก็ไม่เคยจะมาเล่นเลยอะไรอะปึ๊บ เนื้อต้องห้ามโดนเนื้อแน่ๆ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอ๊ะ easy ไปด่านต่อไปกันดีกว่า โอ้ checkpoint อะไรครับเนี่ย อันนี้คือเศษอะไรอะที่มันเป็นแบบน้ำแข็งเออใช่น้ำแข็งแหลมๆมันทุกคน เออ น้ำแข็งมีน้ำแหลมอุ้ย มีนอนเบคอนตายตรงนี้ด้วย มันก็เป็นน้ำแข็งเดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นร้านเนื้อมันเกี่ยวอะไรกับน้ำแข็งครับเนี่ยแบบน้ำแข็งแช่เนื้อใช่ไหมเอาตายเลย แล้วคือข้อเสียของแบบพวกนี้ครับก็คือเกิดโคตรช้าเลยดูดิ มันไม่ทันใจวัยรุ่นอะเอา ไม่นะผมตายอีกแล้วถ้าคลิปนี้สั้นผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะผมก็ไม่ค่อยอยากจะทำยาวนะทำยาวแล้วมันก็ไม่มีอะไรทำปึ๊บ ปึ๊บ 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 ว้าวกดกระโดดไม่ติด โอ้โหด่าน26ก็มี โอ้ my god ต้องรีบเล่นแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ ต้องตั้งใจเล่นมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอก ปึ๊บ มาแล้วทุกคนผมแบบวาร์ปมา ตัดมาแหละเออน่าจะเห็นอยู่ซ้ายมือปึ๊บเย่ทุกคนผ่านแล้ว เพื่อไม่ให้เวลามันเหลืออุ๊ยอะไรอะ เล่นไงอะอ๋อต้องสไลด์ต้องห้ามโดนไก่ใช่ไหมอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้เกือบโดนเฉียดไปนิดเดียวเอง เดินไปข้างล่างตึดึงตึดึงโอ้ checkpoint เป็นเหมือนเลเซอร์น้ำแข็งเลยแฮะเอ๊ะทำไมมันมีเกี่ยวกับพวกน้ำแข็งเยอะกว่าเนื้อครับทุกคนผมงงนะเนี่ย ว้า ที่เหลือผ่านแล้วถึงด่านไหนแล้วเอ่ยด่านที่6แล้ว น่าจะไปไม่นานมากนะทุกคนปึ๊บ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  ปึ๊บ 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 ป่า อีกแล้วเหรอ กระโดดสูงก็มี skip กี่ Robux วะ โห50 โล โหแพงเกินสัก5 โลได้ไหมผมมีอยู่พอดีเลย ปึ๊บ ปึ๊บเย่ผ่านแล้ว อะไรเนี่ยโนยยยยยไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เครื่องทำไส้กรอกไปทุกคน อะ What the hell ล่วงมาได้ยังไงครับเนี่ย มันเป็นเครื่องทำไส้กรอกเลย เออ ใช่ใช่ใช่ผมว่าใช่เลย เพราะแบบเกี่ยวกับเนื้อไง ไส้กรอกก็มาจากเนื้อดูเลยรูปทรงนี้ใช่เลยแบบ เนี่ย ปั้นเป็นไส้กรอก เครื่องบด เดี๋ยวนะ บดมันก็ต้องบดดีแล้วมันกรอบออกมาเป็นไส้กรอกได้ไงวะ เออ ไม่เป็นไรหรอกทุกคน อย่าคิดเรื่องนั้นเลยอุ้ย โอ้มีดฉับๆ โอ้โหไป โอ้ ทำไมมันยากจังเลยอะ ยากจังเลยนี่ เอ๊ะทำไมตอนเกิดมันขึ้นขึ้นลงลงอะไรก็ไม่รู้ ปึ๊บ ขึ้น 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 เย่ผ่านแล้วทุกคน ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ก็แค่ตายรอบเดียว อันนี้น่าจะห้ามโดนเนื้อนะ ทำไมเขาไม่เปลี่ยนแบบ ห้ามโดนพื้นนะแบบ แบบเหยียบเนื้อธรรมดาได้ไหม อยากให้เปลี่ยนเป็นอย่างนั้นบ้างอะ อะไรครับเนี่ย อ้าว นึกว่าขี่รถเครนได้ โอ้ รถยกของอ่ะ อุ้ยเบคอน อ๋อ โดนได้ไงวะ โอ้ อะไรอ่ะ ไม่ยุติธรรมเลยโอ้แล้วที่เกิดโคตรไกล โอ้โห ไม่ทันใจวัยรุ่น เบคอน ผม เพราะเมื่อกี้ผมกำลังจะพูดเบคอนขึ้นลา อุ้ย อุ้ย โห เมื่อกี้กดกระโดดไม่ติดเกือบละ ปึ๊บ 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 เฮ้ย ผมอยากเล่นพวกเซิร์ฟวีจริงๆนะ แต่ว่ากิจกรรมมันไปแล้ว แต่ว่า Roblox ยังไม่แก้เลยอะทุกคน นะ ไอ้น้อง FC นะ น้องทนหน่อยนะ น้อง ถ้าน้องอยากให้พี่ลงแบบไอ้ map สนามรบที่แข็งแกร่งอะ น้องไปแจ้งเจ้าของโรเอ้ย น้องไปแจ้งคนสร้าง Roblox เลย เจ้าของ Roblox อะไร ว่าให้เอาให้แก้หน่อย ว่าถ้ามีเซิร์ฟวีเดี๋ยวพี่เล่นด้วยเลย แล้วพี่ลงคลิปด้วย สัญญาเลย ปึ๊บ ปึ๊บ แน่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ แค่นี้ก็ตกแล้ววะ เป็นไปไม่ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ อุ้ย เกือบตก ผมเสียวเกินไปอ่ะ มันก็เลยตก ปึ๊บ นี่ ห้ามคนเข้าแต่ผมจะเข้า ไม่งั้นผมก็หนีไม่ได้ โห เอาบีแค่นี้สบาย ปึ๊บ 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 หลังจากจะฮะ โดนได้ไงอ่ะ เฮ้ยเวอร์ทุกคนเดี๋ยว ผมอยู่ข้างบนถังไม่ใช่เหรอ โอ้ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ มาพูดต่อนะครับ จากเมื่อกี้หลังจากที่ผมไม่ได้เล่น ออบบี้นานก็ฝีมือก็ยังตกอยู่บ้างนะ โอเค อะไรครับเนี่ย เลเซอร์โคตรสูงเลยอ่ะ อุ้ยมีเบคอน เบคอนตรงนี้ละ เราถึงด่าน14แล้ว เราติดแงกกับเบคอน โอ้โห เฮ้ยมันกระโดดไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยมันสูงเกินอ่ะ เอ้ากระโดดไปได้ไง งั้นไงโหแล้วโคตรยากเลย อ๋อ นี่นี่นี่โดนวัวไม่ตายใช่ไหมโอเคไม่ตาย นี่คนฉลาด นี่คนฉลาดเขาหามุมสูง นี่ นี่ ว้า เอ๊ะทำไมยังโดน อ้าว เฮ้ยเนี่ยมันผ่านได้ชิวๆเลยอ่ะปึ๊บ นี่ คิดปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ โอ้ย โดนเต็มเต็ม คือให้ผมตายบ่อยได้ แต่ผมขอแบบเกิดเร็วๆได้ไหม ขอแค่นั้นเลย อ่ะ นอนเบคอนตายต่อหน้าต่อตา อึ๊บ เฮ้ย ยังโดนอยู่วะ เลิกจะหมดความอดทนแล้วนะเว้ย โอ้ สงสารคนยิ่งไม่สบายหน่อยเฮ้ย อึ๊บ ทีแรกผมนึกว่าถ้าโดนวัวมันจะตาย แต่ไม่ตายก็ดีแล้ว เดี๋ยวตัดไปตอนผ่านเลยแล้วกัน ในที่สุดดูก็ผมก็ผ่าน ใช้เวลายังไม่ถึง1 นาที โอ้โห กว่าจะผ่าน น้ำตาจะไหล อันนี้ยืน ใช่ไหม ผมเห็นเบคอนตกโคตรบ่อยตรงนี้ โอ้โห เซ็นเซอร์เกมดี ดีมากทุกคน เซ็นเซอร์เกมโคตรดีแม่ง ไม่ให้เดินไปด้วย โอ้ย ผมนี่อย่างชอบเลย map ที่มันมีเลเซอร์กั้นเอ้ยไม่ใช่ดิ กำแพงล่องหน ก็เราก็แบบเราต้องสงสัยแบบเขาไม่อยากให้โกงไง เพราะว่าเราจะไม่ได้แบบโชว์ศักยภาพที่แท้จริง ออกมา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เข้าปากวัวไปเลย เนื้อวัวใช่ไหม เกี่ยวกับเนื้ออยู่ ใช่ โอ้ นี่มันฟันวัวใช่ไหม ทำไมมันน้ำตาลเตอเลยว้า อ้าว ตายอยู่เลยอยู่ เราถึงด่านที่17แล้ว มา ลงไปต่อวีไม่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 โอเค โอ้ทำไมท้องวัวมันเป็นมีอะไรแอปเปิลเขียว แครอท ที่แปลกก็คือกล่อง ถังสารกัมมันตภาพรังสีอะไรอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย เอ้ย เฮ้ยว่าทำไมมันแบบสไลด์ลงแล้วมันมีให้ save ข้างล่างอะทุกคน ขี้เกียจสไลด์ลงมา ปึ๊บ ปึ๊บ ไปเด้อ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  มันจะไปถึงเหรอ อุ้ยเฮ้ย อะไรวะ มันไม่ยุติธรรม มันไม่ยุติธรรมวิ ปึ๊บ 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 กึบ อ่ะ โอ้ยทุกคนเอ้ยยังโดนอีกเหรอ ผมเริ่มจะหมดความอดทนแล้ว ป่วยแต่ก็หัวร้อนเป็นนะเว้ย สมงสไลด์ไม่ต้องละ วิ่งอย่างเดียว ใส่ทุกเม็ดอะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อไป เย้ยกระดูก ยา นี่เอาตรงนี้เลย ปึ๊บปึ๊บ นี่ผ่านมาแบบ easy boy อ่ะ อันนี้หรือเปล่า โอ้ ใช่ด้วย โอ้ สุดท้ายเขาก็ยังไม่แก้นี่เนาะ Roblox เนี่ย มองเขารู้ได้ สุดท้าย Roblox ก็ยังไม่แก้ มันน่าจะแก้แล้ว แต่ว่ามันน่าจะยังไม่แก้บางแบบนะทุกคน เดินได้สบายสบาย เสียใจด้วยนะครับ คนสร้างแมปคุณไม่แก้เอง ปึ๊บ นี่ easy เอาข้างบนมีเลเซอร์ด้วย แล้วทำไมเราไม่โดนเลยวะ ปึ๊บ โอ้ อะ อ้าว นึกว่าเดินตรงกลางได้ เออซี่โครง ก็ว่าแล้วยังไงมันก็ต้องไม่ง่ายขนาดหรอก แต่ผมเดินไปชิวๆแล้วก็ตกไปเลยอะ ปึ๊บ โอ้โห ยากอยู่นะ ถ้าเดินตรงซี่โครงดูน่ากลัวอยู่ ปึ๊บ เปิดประตู อี ขี้วัว สำหรับคนที่กินข้าวอยู่ต้องขออภัยนะทุกคน อุ้ย เบคอนติดแงกอยู่ด่านนี้ เนี่ยมันอึวัวนี่นา โอ้ย เราอยู่ดีๆมันแหลกเนี่ย นี่มันอึวัว อย่างนั้นคุณภาพกราฟิก โอเค มาละ มา จริงละ ปึ๊บ ปึ๊บ ผมว่าผมน่าจะติดแงกอยู่ด่านนี้น่าจะนานอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย ผ่านแล้ว เย่ น่าจะไปเกินไหนอะ เอาเฮ้ย อะไรอะ โอเกมมูสาดผ่านแล้ว อะไรวะ ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรเลย ทุกคนดูดีผมมูสาดผ่านแล้วอะ ดูเกมดิ อย่างน้อยก็ยังมีซากศพลงเว้ย โอ้โห แหลกได้ใจ เดี๋ยวต่อตัดไปตอนผ่าน พอผมบอกว่าตัดไปตอนผ่านแม่งมันเล่นผ่านทีเดียวเลยโอ้โห ผมละอย่างชอบ อันนี้คืออะไรเอ่ย วัก แป้งใช่ไหม นี่มันคือแป้งใช่ไหม ส่วนอันนี้ก็คือเครื่องอันนี้ ระบายอากาศไหม เหมือนอะไรสักอย่างอะ มันแป้งหรือห้องแช่เย็นวะเนี่ย ปึ๊บ อุ้ย มันกระโดด ดูไม่ค่อยจะขึ้นเลยนะ เสียวตกมากเลย ขึ้นอยู่ ไม่ได้ ต้องไปบันได แล้วก็จะทำทางมาเพื่อ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหแล้วให้ผมนั่งด้วย อย่างน้อยก็ป้องกันการตกได้อยู่นะทุกคน มาผ่านไปแล้ว ถึงด่านที่เท่าไหร่เอ่ย 24แล้วทุกคนน่าจะใกล้จบแล้วนะ ปึ๊บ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  อุ้ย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 อ๋อ มันลื่น เฮ้ย ดีนะไม่ตายทีเดียว save ใช่ไหมโอเค โอ้ เข้าใจละมันลื่น มันลื่น โอ้ย ต้องกดดีๆนะเนี่ย ปึ๊บ โอ้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หรือว่าไอ้พวกคนมักง่ายเนี่ย ถ้าประเภทที่เป็นคนมักง่ายนะ คือมันจะกระโดดสีเหลืองๆขึ้นไปเลยเว้ย คือแบบลื่นลื่นก็ช่างอะยังไงก็จะได้ขึ้นอยู่แล้วอะ เนี่ยลื่นลื่นก็ช่างอะได้เหมือนกันเนี่ย แต่ว่าจะนานกว่านิดเดียวนะผม นี่ผ่านแบบง่ายได้โอ้ย เลือด เลือดน่ากลัวมาก ถ้าไอ้ เหล็กแบบเนี้ยมีหักได้นี้บอกคำเดียว ยากและตื่นเต้น ปึ๊บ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 นี่อะไรอะสวิตช์อะไรอะ โอ้ มันทำสวิตช์มามันก็กดไม่ได้ อุ๊ย เอา ว้า ช่วยดูอ่ะ อ๋อ มันน่าจะไม่จบ แสดงว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ผ่านสักทีเขาก็เลยกระโดดอย่างเงี้ย เออว่ะ เฮ้ย ผมก็ว่าแล้วไอ้คนนี่มัน26เนี่ย ตั้งแต่ต้นคลิปมาทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวไม่ใช่คนเดียวกันนะผมจำไม่ได้ เขาน่าจะแบบยังไม่ผ่านไม่งั้นก็เปลี่ยนคนแล้วนะ เออเนาะ โอ้อะไรเนี่ย ถ้าเขาไม่ผ่านจริงๆผมบอกคำเดียว เขาเล่นยังไงครับน้า ปึ๊บ เขาแบบอาจจะผ่านลงมาได้ไปได้ แต่ว่ากระโดดนี้ไม่ผ่านเนี่ย เออ โอ้โหไอ้พวกที่มันเป็นถังไว้นะออกไปได้ไหมเนี่ย เนี่ยทุกคนมันกระโดดไม่ได้อ่ะ โอ้ย ลงไปเถอะ โอ้ยดอ นี่ผมจะต้องมาเสียเวลากระโดดลงใช่ไหม โอ้ย เวลาลงคลิปผม ปึ๊บ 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 จะตัดไปตอนกระโดดผ่านเลยแล้วกันทุกคน มันเป็นอะไรอีกแล้วทุกคนบอกผมว่าตัดไปตอนผ่านไม่มันผ่านทีเดียวอีกแล้ว พอเรากระโดดมาเสร็จ เอ้ย เราผ่านแล้วทุกคน เย้ โอ้โห ผ่านสักที อุ้ยผู้หญิงคนนั้นก็จะผ่านเหมือนกันใช่ไหมน่ะ ผ่านไม่ได้ เออ ทุกคนเราผ่านแล้วโหถ้าตรงนี้มีตัวอะไรวิ่งไล่นี้น่าจะตื่นเต้นนะ โอ้ ทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงจุด สิ้นสุดสักที โหบอกคำเดียวโคตรเหนื่อย เดี๋ยวเราไปรีบไป save แล้วก็มาปิดคลิปกันดีกว่านะครับทุกคนปึ๊บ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 ผมเหนื่อยมากเลย ปึ๊บ มาปิดคลิปกันนะครับทุกคน รับเหรียญ มา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้โห ไปครับทุกคน จุ๊มมั่ว